สู้ๆ ใครถึงแล้วจัดแถวเลยซ้ายเท้าไว้ดูซ้ายขวา
หนึ่งในเสน่ห์ของสงขลาเก่า ถนนนครนอกนครใน
ยกภาพออกมาสวยงามนะลูกเดี๋ยวปรับความรักษาอีกนิดนึง
center ลูกไอ้เหลืองลูกบังแล้ว
ฟูเจ้า
ดูวงค่ะตรงวง
จังหวัดนางงาม
ปัง ดี
เห็นว่ามันเอียงนิดนึงเพราะฉะนั้นลองจัดแถวให้ตรง
เสื้อเหลืองอย่ามาลูกเอ้ยไอ
เอาดูซ้ายขวาของตัวเองว่าอยู่ตรงไหน
สิบเก้าหลังเลยสีขาวอะ แล้วก็
จัดแถวจัดแถว
แข่งขันแห่งมิตรภาพที่ยิ่งใหญ่
ตรงตรงอ้อมด้วยขยับออกอีก
เสียงเต็มที่สนุกแน่เลย
เออเออ
ยาวยาว
เป็นเมืองเก่าโบราณนับพันปีเป็นยุคที่สอง
วางบอใบไม้เป็นหลัก
แหลมสนเป็นยุคที่สาม
ตอนนี้มันบานขึ้นข้างบน
จนถึงปัจจุบันจังหวัดสงขลาและ
ดีลูกน่ารักมาก
เมืองสงขลาเป็นเมืองที่มีเสน่ห์
ไป
คนสงขลาจึงเป็นคนที่น่ารัก
ยาวยาวยาว
ผู้คนทั้ง สิบหก อำเภอ จึงรวมใจกันต้อนรับผู้มาเยือน
ข้างหลังตั้งให้มัน center นะลูก
นั่งตาม step อีกครั้งหนึ่งนะครับของคำแรกนะ
เส้นที่สี่เส้นที่สี่เส้นที่สี่ อาจจะต้องมาอ่ะไปไงต่อ
ต้องเรียนในเบื้องต้นเลยนะครับว่าจะไม่น้อยหน้านะครับในพิธีเปิดอย่างแน่นอน แต่หลักสำคัญวันพิธีปิดเนี่ยนะนอกเหนือจากที่จะนำเรื่องราวของสงขลาแล้วที่สำคัญก็จะเป็นลักษณะของการที่จะเน้นในเรื่องของความประทับใจนะครับเรื่องของมิตรภาพนะครับเราเชื่อมั่นนะครับว่าโดยความประทับใจที่บรรดานักกีฬาเจ้าหน้าที่นักเที่ยวได้มาพบนะครับบรรดาการเป็นเจ้าภาพที่ดีและเป็นเป็นเจ้าบ้านที่ดีของชาวสงขลาทุกคนเนี่ยนะครับ จะเป็นส่วนสำคัญที่จะดึงดูดใจให้พี่น้องประชาชนจากทั่วประเทศเนี่ยได้กลับมาอีกนะครับก็อยากจะถือโอกาสเชิญชวนนะครับพี่นาพี่น้องชาวสงขลาแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงเนี่ยได้มาร่วมในพิธีปิดเยอะๆ